One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาเจอกันนะครับกับ Kru Notz ขออนุญาตถอดแมสนะครับ อยู่คนเดียวเนาะไม่มีใครนะครับโควิดนะครับต้องใส่แมสนะครับ ช่วงนี้ก็นะครับวันนี้นะครับเรามาเจอกันนะครับป .3 นะครับ เราจะมาฝึกการเคลื่อนไหว แบบมีอุปกรณ์อยู่กับที่นะครับ ใช้อุปกรณ์ที่อยู่ในบ้านนะครับ วันนี้ครูเตรียมมา2อย่างนะครับ มะนาวแล้วก็มะกรูดเลือกเอานะครับ ที่บ้านมีอะไรเลือกใช้นะครับ ที่เลือกใช้มะนาวกับมะกรูดเพราะ เวลามันร่วงไม่แตกนะครับ วันนี้นะครับมาฝึกการโยนรับมือเดียวนะครับ จะใช้อะไรก็ได้นะครับ ใช้มะนาวลูกเล็ก หรือใช้มะกรูดลูกใหญ่นะครับ ไม่ผิดนะครับ ขั้นแรกนะครับวอร์มข้อมือก่อนเนาะเราฝึกวอร์มข้อมือก่อนนะครับ ขึ้นลงเนาะหมุน10 ครั้งก็ได้นะครับ ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ต่อไปนะครับ เราลอง หมุนแขนนะครับหมุนแขน โอเคนะครับวันนี้ไม่ต้องวอร์มเยอะนะครับ ฝึกก่อนโยนรับมือเดียวนะครับ เราลองใช้เป็นลูกมะนาวก่อนนะครับ โอเคนะครับ โยนขึ้นไปนะครับ ตามองที่ ลูกมะนาวนะครับ โยนขึ้นไม่ต้องสูงนะครับ โยนแล้วรับนะครับผ่อนแรงรับนะครับ เมื่อลูกตกมารับรับ เนาะเปลี่ยนเป็นลูกมะกรูดบ้างนะครับ เหมือนกันนะครับ ออกแรงรับไม่ต้องโยนสูงนะครับสักประมาณ30 เซน20 เซนนะครับโอเควันนี้นะครับเราไปฝึกกันที่บ้านนะครับทำให้คล่อง ครูมีแบบฝึกให้ทำวันนี้นะครับ คือ เลือกลูกอะไรก็ได้ที่อยู่ในบ้านนะครับ หาได้ง่ายๆ เอาที่มันตกแล้วมันไม่แตกนะครับ โยนแล้วรับ10 ครั้งติดกันนะครับดูตัวอย่างนะครับ1 2 3 4 5 6 9 10ง่ายใช่ไหมนะครับ ไหนทุกคนลองทำคลิปส่งให้ Kru Notz ดูหน่อยนะครับ10 ครั้งนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ฝากไปแค่นี้นะครับ ฝึกทำบ่อยๆ จะได้เก่งเหมือน Kru Notz นะครับ สวัสดีครับ